มาทำความรู้จักกับ Forever ว่า Forever ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับว่านหางจระเข้คุณภาพสูงระดับโลก ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าร่วมทำงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนต่างชาติ กัมพูชา เวียดนาม หรือว่าประเทศลาวสหรัฐชนลาวนะคะ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย คุณก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ Forever ได้ Forever เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาเป็นสมาชิกและมาเรียนรู้การทำงานกับ Forever Forever สร้างรายได้ให้คุณอย่างไร คุณไม่จำเป็นจะต้องมีเงินทุนมากนะเพียงแค่คุณลงทุนในตัวเอง คุณลงทุนให้กับตัวเองครั้งเดียวและจากนั้น Forever จะตอบแทนคุณอย่างมากมาย Forever จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเช่นสุขภาพ คุณจะได้สุขภาพที่ดีในการดูแลของ Forever และคุณยังได้โอกาสเสรีภาพอิสระในการทำงาน คุณสามารถทำงานกับ Forever ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นทำงานในโรงงาน คุณก็สามารถ เอา Forever เอาผลิตภัณฑ์ Forever ไปสร้างรายได้ให้คุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็น ต่าง มาจากประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้าน คุณทำงานในประเทศไทย คุณก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการ Forever ได้ เพียงแค่คุณมาศึกษาและมาสมัคร Forever ทักมาที่ออน ออนจะสมัครสมาชิกให้และออนจะแนะนำการทำงาน ตอนนี้ออนกำลังหาเครือข่ายเพื่อต้องการที่จะสร้างทีม เพื่อจะทำงานเพื่อหารายได้พิเศษ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านทำงานจากที่บ้านก็ได้ คุณจะเป็น แม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆดูแลสามีดูแลลูกดูแล แม้แต่ดูแลลูกลูกอ่อนก็ยังทำงานกับ Forever ได้ยังสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ ผลิตภัณฑ์ Forever เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในระดับตลาดโลก ครองแชมป์ ในการเพาะปลูกว่านหางจระเข้คุณภาพสูงอันดับหนึ่งของโลก ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Forever เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้ และผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Forever ตอบโจทย์ทุกคนและดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างแท้จริง ไม่เพียงแค่ทำให้คุณพึงพอใจแต่ยังรวมถึงลูกค้าคุณด้วย การแนะนำตลาดเครือข่ายคืออะไร ตลาดเครือข่ายคือการแนะนำผลิตภัณฑ์ Forever ให้ทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของ Forever ว่า Forever เข้ามาใน Forever แล้วได้อะไร 1. คุณจะได้สุขภาพ 2. คุณจะมีอิสระการทำงาน 3. คุณจะมีรายได้เสริม Forever คุณลงทุนแค่ครั้งเดียว จากนั้นคุณจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีตลอดชีวิตของคุณ คุณอยากรู้ว่ารายได้มายังไง และจะทำ Forever จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างไร แนะอาจจะทักเข้ามาหาออนค่ะ ทักมาทางเพจออนว่าอยากสมัครสมาชิก Forever อยากจะเป็นสมาชิก Forever อยากมีรายได้เสริม อยากเป็นเจ้าของกิจการ Forever ทักออนมาเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนต่างประเทศ ใดก็ตามที่ทำงานในประเทศไทยอยากมีรายได้เสริมอยากจะเป็นสมาชิก Forever อยากจะทำงานกับ Forever ทักออนมาค่ะ ทักออนค่ะออนจะแนะนำโอกาสให้โอกาสทางธุรกิจ Forever เข้ามาเป็นสมาชิกกับออนนะคะ มาเป็นทีมเดียวกัน มาเป็นทีม Forever ตลอดไป มาดูแลสุขภาพและก็มาดูแลสุขภาพและหารายได้เสริม ควบคู่กับงานประจำ คุณพร้อมที่จะเข้ามาทำงาน Forever อย่างจริงจังหรือยัง คุณพร้อมที่จะให้ผลิตภัณฑ์ Forever ดูแลคุณหรือยัง คุณพร้อมที่จะให้ผลิตภัณฑ์ Forever ดูแลครอบครัวและคนที่รักของคุณหรือยัง มาหารือกันเกี่ยวกับทางเลือกของคุณ ว่าตลาดเครือข่าย Forever จะสร้างชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร ทักออนมาเลยค่ะ